มีใครเป็นบ้าง หลังเลิกเรียนทีไรหิวโซทุกที แล้ววันนี้ทีมงาน Life of Bow ก็จะมาแชร์เมนูเด็ดที่กินประจำหลังเลิกเรียน เมนูไหนจะเด็ดสุดไปชมกันเลยค่ะ
งบ 50 บาท ซื้ออะไรหลังเลิกเรียนกินได้บ้าง
Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะ ทุกอย่าง snack ของผมหลังเลิกเรียน รวมๆก็ประมาณ 38 บาทมั้งอันนี้ 15 บาท 15 บาท และแก้วกับน้ำแข็ง 8 บาทนี่ครับทุกคนประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนมาก ผมก็เลยอยากดื่มอะไร เย็นๆชิลๆมาผสมกันเลยครับ ซ่าๆเย็นๆเหมือนโยเกิร์ตครับ เจลลี่ครับทุกคนรสเกรปจะได้เข้ากับแบบความหวานๆความโยเกิร์ตบีบเข้าไปเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่ ก็เอาหลอด Slurpee มาผสมกันครับ โอ้โหโคตรอร่อยอ่ะโอ้โห แล้วแบบเข้ากันมากเลยอ่ะไม่รู้แล้ว อร่อย อร่อยถูกสดชื่นรสเกฟกับรสโยเกิร์ตเข้ากัน หวานเปรี้ยว คุ้มไหมครับผมว่าคุ้มนะดูดิ แก้วแบบใหญ่มากเลยอะครับแต่จริงๆแล้วหลังเลิกเรียนผมชอบเล่นกีฬาถ้าผมกินเยอะเดี๋ยวมันจุกผมก็เลยกินเยอะไม่ได้ครับทุกคนแต่ว่ามันอร่อยดี จริงๆเมื่อกี้นะครับทุกคนผมใส่น้ำแข็งไม่เต็มแก้วแต่พนักงานสงสารผมเขาอยากให้ผมคุ้มกับตังค์เขาก็เลยไปใส่ให้เต็มครับพนักงานใจดีมากเลยครับทุกคน เชื่อไหมว่าโคตรอร่อยอ่ะนี่ผมไม่ได้แอคนะ อร่อยแบบอร่อยเกิน <laughs> กินกับน้ำแข็งด้วย เย็น โอเคครับงั้นไปดูเมนูต่อไปเลยครับว่าเพื่อนๆผมอ่ะจะกินอะไรไปกันเลย
สวัสดีครับผมอับดุลนะครับวันนี้ผมจะทำเมนูสไตล์อาหรับนะครับหลังเลิกเรียนอ่ะเขาชอบกินกันตอนเลิกเรียนมันกินได้ทั้งเป็นขนมทั้งเป็นของคาว ทุกอย่างอยู่ที่นี่นะครับถ้าไอ้นี่มันแบบหวานมันก็จะเป็นขนมถ้าไอ้นี่มันเปรี้ยวมันก็จะเป็นของคาวไอ้ตัวนี้15 บาท อันนี้10 บาท อันนี้22 บาททั้งหมดก็47 บาทนะครับส่วนอันนี้ก็ฟรีนะครับมาเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะ อันนี้เป็นข้าวนะครับลืมบอกนะครับทุกคนขอโทษครับอันนี้เป็นถั่วนะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นโยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ตที่เราใช้วันนี้นะครับจะเป็นโยเกิร์ตเปรี้ยวหน่อยนะมันจะได้เป็นของคาวจะได้อิ่ม มั้งไม่รู้เกี่ยวปะเปิดไม่ได้ครับ เอาแค่นี้ก็ได้มั้งจริงๆโยเกิร์ตทำได้หลายอย่างนะ กินกับขนมก็ได้กินกับไอ้นี่ก็ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการผสมแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาข้าวมาใส่โยเกิร์ตนะครับ โหใส่เยอะไปหน่อยนะครับประมาณ มันกินเหมือนขนมก็ได้6นะ
6ครับ
อ๋อ
ข้าว6ครับ
โทษครับ ใส่แค่นี้แล้วกัน ผสมกันครับ ตอนนี้ครับเสียงแห้มเข้าหมดเลยนะครับเสียงแห้มเข้าหมดเลยครับตอนนี้แล้วก็เราจะเอาไอ้นี่ลอยนะครับถั่วนะครับ ถั่วมันจะเพิ่มความอร่อยให้นะครับ ผมกินบ่อยครับแต่ มันจะแบบคนละอย่างเดี๋ยวลองชิมนะครับ ถั่วชิ้นหนึ่ง ทุกคนว่าอร่อยไหมครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ที่จริงนะครับมันผิดคาดไปหน่อยครับ ที่แม่ผมทำมันจะอร่อยกว่านี้ครับถ้าผมว่าถ้าโยเกิร์ตอร่อยเปรี้ยวกว่านี้แล้วก็ร้อนร้อนอ่ะแบบอุ่นอุ่นอุ่นมามันจะอร่อยกว่านี้คือมันต้องเอาไปทำแล้วก็ใส่ พวกเครื่องเทศเครื่องอะไรอ่ะ แต่ที่จริงอันนี้กินได้ไหมก็กินได้นะผมว่ากินได้อยู่นะไปไม่กินดีกว่าไปไม่กินดีกว่า
ไปไม่กินดีกว่า
ของแต่ของแม่อร่อยกว่า
ของแม่อร่อยกว่าครับของแม่กินขาดครับทุกคนก็ถ้าใครอยากลองทำตามก็ลองทำตามได้นะครับไปแนะนำให้ไปใส่เครื่องเทศเครื่องอะไรหอมหอมอะไรนะหอมกระเทียม หอมเจียวอะไรพวกนั้นอ่ะแล้วทำให้โยเกิร์ตมันอุ่นแล้วก็โยเกิร์ตต้องเปรี้ยวนะครับห้ามหวานแต่มันก็อาจจะไม่ค่อยเข้ากับสไตล์คนไทยสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอาหรับเข้าครับอร่อยครับสำหรับใครอยากเป็นสไตล์อาหรับสไตล์ฮาบิบี้นะครับแนะนำเลยครับฮาบิบี้เลยไปดูไบเลยครับ
ครับวันนี้ผมแอบมาชิมของอับดุลครับโอ้ย
ใส่ข้าวอีกหน่อยเปล่า
เดี๋ยวมันต้องใส่อีกเหรอแค่นี้แค่นี้
ไม่ใส่เยอะๆเลยมันอร่อย มันอร่อย ไงอ่ะ มันเป็นไร
คนอาหรับเขากินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ผมทำผิดไปหน่อย คือถ้าคนอาหรับมาทำอ่ะจะอร่อยแต่อันนี้ผมอาหรับปลอมเป็นไงเป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับและถ้าให้เลือกกินอีกครั้งหนึ่งผมคงไม่กิน
อะไรพี่นิวอยากลองเหรอ
โอเคครับผมและนี่ก็คืออาหารมื้อโปรดของผมนะครับหลังเลิกเรียนน่าจะกินนะครับผมเมื่อกี้ผมได้ไปทำการชิมของอับดุลแล้วนะครับ แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่า <laughs> ผมอยากกินอันนี้แบบรวดเร็วที่สุดนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาทำให้ทุกคนดูนะครับว่า3อย่างนี้ทำอะไรกินได้บ้างครับผมโอเคนะอันดับแรกครับผมโชกี้นะครับราคา12 บาทครับผมนี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแท่งๆเป็นช็อกโกแลตนะครับผมดูครับได้มาประมาณ5อันครับ แล้วก็อันนี้ครับแตงกวาครับผม เอายอครับกล้วยครับอันนี้กล้วยครับใครเชื่อผมเมื่อกี้นะครับกล้วยครับผมกล้วยหอมนะอันนี้14 บาทนะครับผมมาถึงกุญแจสำคัญของอันนี้ครับผมขนมปังครับจะเป็นยี่ห้ออะไรผมไม่รู้นะแต่ว่าราคา22 บาทมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับมา นี่ครับอุ้ย ผมไม่มีที่วางผมขอวางไว้ตรงนี้นะครับผม อันดับแรกครับผมมีนี่ครับ คาตานะครับ น้องๆหนูๆอย่าไปหาซื้อมาทำตามนะครับอันตรายนะสำหรับใครที่ไม่มีมีดนะครับก็อาจจะใช้ช้อนก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมมีมีดนะ ไม่ผมจะทำแบบนี้ทำไมผมในเมื่อมันก็แกะอย่างนี้ได้ งง อ่ะมาโอเค นี่ครับผมนี่วางเลยครับ จริงๆบางหนานี่มันแล้วแต่คนเลยนะครับแล้วแต่ว่าทุกคนชอบแบบไหนนะครับส่วนตัวผมชอบประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่ามันบางมันหนา เหมือนว่าบางแล้วกันนะครับผมอันนึงนี่น่าจะกินได้ประมาณสัก 2-3 แผ่นครับแล้วแต่ว่าทุกคนจะหั่นประมาณไหนนะ เกือบแล้ว นี่ครับผม กินกล้วยมีประโยชน์นะทุกคนสนับสนุนให้กินกล้วยนะครับผมก่อนแข่งกีฬาก็ควรกินนะครับมันช่วยเรื่องตะคริวนะครับผม นี่ผมไปอ่านเจอมานะครับโอเค มาผมว่าเท่านี้แหละน่าจะ work แล้วมาลองใส่นี่กันเลยครับ นี่ครับผม ความอร่อยอยู่ที่อะไรนะโชกี้โอ้โหอันนี้น่าจะยากเลยครับ หลายๆคนคงจะกัดใช่ไหมครับแต่ผมไม่กัดนะ หั่นเลย มา เดี๋ยวทำไมมันออกมาอย่างนี้ไอ้ ผมว่านะ มันอาจจะแข็งไปนิดนึงนะครับ เอ้ย ต้องเอาไปโดนความร้อนก่อน สู้ชีวิตมากครับตอนนี้ นี่ไม่รู้เป็นรูปอะไรนะผมไม่ได้ตั้งใจวาดให้มันเป็นรูปนะผมจะใช้ให้มันหมดแท่งเลยนะครับ <laughs> โอ้เริ่มสนุกละ หมดแล้วแหละอันนี้ชิม แซ่บโอเคครับผมและนี่ก็คือ หน้าตาของอาหาร หลังเลิกเรียนของผมนะครับด้วยงบจี้ไม่เกิน50 บาทครับ เราจะกินแล้วนะครับผม กินแล้วนะครับ ล้ำเลิศ very good ความหอมของกล้วยหอม ผสมผสานกับความหวานมันของช็อกกี้หรือช็อกโกแลตนะครับ ดีครับ ความนุ่มขนมปังนี้ perfect นะครับ หากินได้ครับ ตามร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับผม สุดยอดครับ
และนี่ก็คืออาหารงบ 50 บาทหลังเลิกเรียนนะครับ ก็จะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่กับไข่ ลวก ทั้งหมดนี้ราคา 33 บาท นี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หอมมาก เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ เดี๋ยวตอกให้ดู นี่ ใส่2ฟองเลย มันจะเป็นไข่ลวกครับ และนี่ก็คือซอส ต้องใส่ด้วยนะ ถ้าไม่ใส่มันจะ จืด ทั้งหมดนี้นะครับ ราคาแค่ 33 บาทนะครับ ครบไป 50เนี่ยก็มีเงินทอนนะครับ เดี๋ยวผมคนให้ดูนะครับ มันจะเละๆหน่อย แต่ว่าอร่อยครับผมว่า เนี่ยมันจะเป็นข้าวแล้วก็ไข่ลวกครับ เดี๋ยวกินให้ดู อารมณ์มันจะแบบก็ข้าวครับกับเป็น ไข่ลวกเหมือนใส่กับโจ๊กครับ ก็ใส่ซอสเค็มๆมันก็จะ เข้ากันนะ ผมว่าอร่อย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พวกเราก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบอาหารของใครนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้นะครับ และอยากให้พวกเราทำอะไรหรือว่าทุกคนมีอาหารที่อยู่ในดวงใจอยู่แล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับผม
และอย่าลืมอะไรและอย่าลืมอะไรสำคัญสำคัญครับทุกคน
และอย่าลืม กด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe ครับทุกคน
ใช่ครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผม
Yeah.
สำหรับวันนี้พวกเรา
ขอลากันก่อน
ขอลาไปก่อน
ลาไปก่อนนั่นแหละสวัสดีครับ
ใช่
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ